วัสดีทุกๆท่านนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้โดยที่ไม่ได้กดติดตามนะคะฟังสักนิดนะคะฟังจนจบคลิปถ้าคิดว่าไม่ใช่คุณเลื่อนผ่านนะถ้าคุณคิดว่าใช่ก็ให้คุณน้อมรับคำทำนายนี้นะคะเดี๋ยวหมอรินนะคะ ขออนุญาต จับไพ่สามใบนะคะเช็คในเรื่องของโชคลาภนี่ก็ครึ่งปีของปีหกเจ็ดแล้วนะคะลองดูว่าคุณจะมีเกณฑ์มีโชคลาภลาภลอยแบบฟุกๆไหมจะมีโอกาสได้เงินก้อนไปใช้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ในปีหกแปดนี้หรือเปล่านะคะ Pick a card นี้นะคะการทำนายอาจจะตรงกับดวงชะตาของคุณหรือว่าอาจจะไม่ตรงนะคะ มีสมาธิก่อนที่จะเลือกไพ่นะคะเป็นกำลังใจโดยการกดติดตามกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นค่าครูนะคะ ขออนุญาตจับไพ่ ใบ ที่หนึ่ง ไพ่ ใบที่สองแล้วก็ไพ่ใบที่สาม ทุกท่านคงจะเลือกไพ่ไว้ในใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูคำทำนายไปพร้อมกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งในเรื่องของการเงินและโชคลาภของคุณหลังจากนี้จะเป็นยังไง สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ ถามในเรื่องของโชคไม่อยากให้เสี่ยงนะคะ โอกาสถูก แทบจะไม่มีเลยนะคะและเดี๋ยวอาจจะทำให้การเงินของคุณติดลบในช่วงของช่วง ตั้งแต่วินาทีที่คุณเห็นคลิปจนจนถึงต้นปีนะคะฉะนั้น ถามในเรื่องของการเสี่ยงไม่อยากให้เสี่ยงและที่สำคัญช่วงนี้ใช้เงินด้วยความระมัดระวังก่อนนะคะเพราะว่าการเงินยังไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ มาดูสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสอง สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสองถ้าคุณอยากมีโชคลาภการเงินดีนะคะ แนะนำไหว้ขอพรพระแม่รัศมีหรือว่าพระแม่อุมานะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสองนะขอให้ทุกท่านน้อมรับคำทำนายนะคะไหว้ขอพรท่านแล้วขอให้ท่านเมตตานะมีโชคแล้วอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญหรือขออะไรกับท่านไว้สัจจวาจาสำคัญมากนะคะ ได้แล้วต้องทำตามที่บอกนะคะมาดูสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสาม ถามในเรื่องของการเสี่ยงดวง มีโอกาสนะมีโอกาสที่จะถูกนะคะ ตัวเลขก็จะเกี่ยวกับ เลขเก่า ในช่วงที่ผ่านมาที่เคยออกไปแล้ว หรือเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณที่คุณเคยตามเคยออกไปแล้วมันจะหมุนอยู่รอบๆตัวคุณนะคะฉะนั้นใครที่เลือกไพ่หมายเลขสามให้เชื่อในเซนส์ของตัวเองนะคะ มีโชคแล้วอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญนะในเรื่องของการเงิน สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสามเมื่อก่อนการเงินคุณคล่องตัวนะคะมันจะมีช่วงสะดุดมาในช่วงที่ผ่านมาแต่เดี๋ยวหลังจากนี้การเงินของคุณก็จะดีขึ้นนะคะฉะนั้นขอให้ทุกท่านน้อมรับคำทำนายนะคะขอให้เฮงๆปังๆมีเงินเข้ากระเป๋าในช่วง เทศกาลปีใหม่นะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณค่ะ